วางใจยังไงดีนะคะ เมื่อผู้ชายเงียบหายไปเนาะต้องดูว่ามันเงียบหายไปแบบ3วัน7วัน1เดือน2เดือนหรือว่า2ปีนะคะซึ่งการเงียบหายไปนะคะแน่นอนว่าเขากำลังทำภารกิจอยู่เขากำลังปรึกษาเพื่อนอยู่เขากำลังทำงานของเขาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะคะได้ตัดสินใจที่จะคบค้าสมาคมกันแล้วเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำให้ความรักของเราสามารถไปต่อได้นั่นคือการคิดบวกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะความรักจะลงเอยยังไงแต่ตัวเราต้องมีความสุขค่ะในเมื่อเขานะคะอาจจะไม่ได้คอนแทคคุณกลับมาแต่คุณยังต้องมีความสุขสุดๆไปเลยค่ะคุณรู้ไหมคะว่าความสุขที่เกิดจากภายในของเราเนี่ยมันไปดึงดูดข้างนอกเนี่ยให้เข้ามาแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีแล้วก็คนดีๆค่ะโพสต์โซเชียลนะถึงความสุขของคุณมีกิจกรรมที่สนุกที่สุดมีความสุขที่สุดค่ะกับตัวเองที่สุดและหลงรักตัวเองนะคะไม่เนิ่นช้านะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะจะต้องรู้สึกเลยว่าฉันคู่ควรกับรักแท้รักแท้มีจริงฉันคู่ควรกับการปฏิบัติที่ดีที่สุดและความรักที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ